สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้นะคะพวกเราก็อยู่กันที่
มิ Chatuchak ค่ะ
มิกจตุจักรค่ะ
แล้ววันนี้เรามาทำอะไรกันบ้างคะ
วันนี้นะคะพวกเรานะคะก็จะมาสัมภาษณ์พ่อค้าแม่ค้านะคะ ในตลาด Mixed Chatuchak ค่ะว่าหลังจากที่ได้รับผลกระทบจากโควิดเนี่ยเขาได้รับผลกระทบอย่างไรบ้างคะขายเป็นอย่างไรบ้างค่ะ
งั้นเราไปกันเลยไหมคะไปกันเลยค่ะ
ไปกันเลยค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะขอสอบถามหน่อยค่ะว่าจากสถานการณ์โควิดที่ผ่านมาเนี่ยพี่ได้รับผลกระทบยังไงบ้างคะแล้วตอนนี้แตกต่างจากเมื่อก่อนมากไหมคะ
เอ่อถ้า อ่าก่อนโควิดอ่ะพี่ก็ ขายไม่ค่อยโอเคนะเออแต่ตอนแต่ช่วงโควิดนี่คือหนักไปเลย
หนักกว่าเดิม
แต่ ใช่แต่พอหลังโควิดอะตอนเปิดใหม่ๆอะขายดี แต่หลังๆมาก็ทรงตัว
ก็ยังเหมือนเดิมใช่ไหม
ใช่ ใช่แต่ว่าคือก็ก็ยังดีกว่าตอนก่อนโควิดนะ
อืมก็ถือว่ามีทั้งดีทั้งไม่ดี
ใช่ ใช่แต่ถ้าแย่ๆก็คือตอนที่เขาปิด สองสามเดือนนั้นอะ
ค่ะ
แย่สุด <laughs> ได้
ค่ะขอบคุณมากค่ะ
ค่ะ
ค่ะ คือหนูจะถามว่าช่วงก่อนที่มันมีโควิดเนี้ยแล้วก็ช่วงเนี้ยมีผลกระทบที่แบบแตกต่างกันยังไงบ้างแล้วก็ลุงอ่ะแบบว่ามีผลกระทบยังไงบ้างกับโควิดค่ะ
อ่าที่เห็นชัดๆเลยยอดขายน้อยลง
ค่ะ
จากเคยขายได้วันละหมื่นตอนนี้ก็ได้ห้าพันก็ดีใจละ
ค่ะแล้วก็สมัยก่อนคือขายดีมากใช่ไหมคะ
ดีมากครับยิ่ง
แล้วช่วงนี้เป็นไงบ้าง
อ้อช่วงนี้ไม่ต้องคุยครับเศรษฐกิจเราดีมากครับเราไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลังแล้ว
อืม <laughs> ขอบคุณค่ะ
อ่า
ค่ะหนูขอสัมภาษณ์หน่อยนะคะว่า
ครับ
การที่เกิดโควิดเนี่ยแบบว่ามีผลกระทบยังไงบ้างค่ะแล้วก็แบบเราได้รับผลกระทบอะไรบ้างจากทั้งก่อนที่เกิดโควิดแล้วก็หลังโควิดเนี้ยค่ะมีความแบบเปลี่ยนแปลงอะไรบ้างค่ะ
เอ่อถ้าค้าขายกระทบเยอะลูกเพราะว่าหนึ่ง ก่อนโควิดเนี่ยเขามีต่างชาติ เนี่ยธุรกิจมันก็มันก็ได้แล้วก็อีกอย่างคือมัน มันไม่ ไม่ไม่ถึงกับว่าคนใช้จ่ายอะไรอย่างเงี้ยเขายังไม่ค่อยนั่นแต่หลังโควิดมาแล้วทุกคนมันก็ต้องรัดเข็มขัดเหมือนอย่างลุงอ่ะลุงเคยขายดีๆอย่างเงี้ยพอโควิดมาปุ๊บลูกค้าก็หายไปครึ่งหนึ่ง ทุกอย่างครึ่งหนึ่งหมด เนี่ยทีนี้ที่แล้วก็แล้วก็ที่อยู่ได้กันเพราะว่า คือยังพอได้เลี้ยงตัวไงลูก
อืม
อืม
ค่ะ
แต่แต่พูดถึงอีกทีก็คือ มันต้องช่วยกันน่ะ อา อันไหนมันอยู่ได้มันก็ต้องอยู่คนไหนอยู่ไม่ได้ก็คือเขาต้องไปเหมือนตลาดเนี้ยเอ่อคนไหนอยู่ได้ก็คืออยู่คนไหนอยู่ไม่ได้ก็คืออ่าไปก่อนพัก อะไรแม่ค้าจะหายไปเยอะลูกเมื่อก่อนแม่ค้าจะเยอะมาก
อืม
นะพอตอนนี้ปุ๊บมันก็เหลืออยู่เท่าเนี้ยแล้วเขามาช่วงโดนฝนด้วยทั้งฝนทั้งโควิด หลายๆอย่างมามามากันหมด แล้วนี่คือหมดฝนเขาก็เริ่มเริ่มค้าขายได้แต่ทุกคนต้องรู้ว่าประคองตัว แต่ยังให้มันอู้ฟู่เหมือนก่อนโควิดมันยังยาก
ค่ะขอบคุณมากค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะเดี๋ยวหนูขอสอบถามหน่อยนะคะว่า ผลกระทบที่ได้จากโควิดอะค่ะว่าร้านนี้เป็นยังไงบ้างแบบว่าแตกต่างจากเมื่อก่อนไหมคะเรื่อง เรื่องรายได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็แตกต่างบ้างครับ ปกติถ้าก่อนโควิดเนี้ยรายได้ มัน ก็จะเยอะกว่านี้ แต่ด้วยเรามีสองหลายที่ไง
อ๋อค่ะมีหลายร้าน
แล้วก็วิ่งมีหลายร้านแล้วก็ หลายสาขาอย่างเงี้ยแล้วก็ รายได้ก็พออยู่ได้ ถ้าเทียบกับแต่ก่อนแล้วอย่างเงี้ยนะครับแต่ก่อนมันจะดีกว่าแต่อันนี้ก็ลดไม่มาก
อืม ก็ถือว่ารายได้ลดลงไปบ้าง
ลดลงไปแต่ไม่เยอะมากพออยู่ได้ครับ
ค่ะ อืมค่ะขอบคุณมากค่ะ
จะถามว่าสถานการณ์โควิดที่นี่เป็นยังไงบ้างคะ
ช่วงโควิดเราจะไม่ได้ขายอะครับเขาเขาหยุดเลยใช่ไหมเขาเพิ่งมาเปิดเริ่มต้นที่โควิดเออครั้งแรกที่เนี่ยพอหลังจากโควิดเริ่มเขาพอพอเปิดเปิดเมืองหรือเปิดอะไรกันเนี่ยปั๊บเนี่ยก็เริ่มมาขายตรงนี้จะขายกันดีนะเพราะว่าลักษณะว่าพอพอคนไทยเนี่ยมันอาจจะมีน้ำใจช่วยเหลือกันไงพอช่วยเหลือกันปั๊บเมื่อพอเหตุการณ์ตรงนั้นปั๊บเขาก็มาช่วยซื้อช่วยอะไรกันมาเที่ยวเออมาว่าคล้ายๆว่าเห็นสินค้าเขาก็จับจ่ายกันช่วงแรกๆจะขายกันดีครับที่นี่ขายถือว่าขายกันดีได้ถือว่าเราไม่ต้องรอต่างชาติเพราะ Chatuchak เนี่ยมันจะเป็นลักษณะที่ว่าต้องรอต่างชาติไง เออต่างชาติมาอะไรมาหรืออะไรเงี้ยมันจะทำให้ระบบของการขายจะดีขึ้น แต่นะ
อืม
นะตอนนั้นช่วงโควิดเนี่ยที่เริ่มต้นกันใหม่ก็เริ่มขายดี อืมแต่ว่าก็ก็ก็ยังยังยังไม่เท่าไหร่เพราะว่าการกระตุ้นไอ้การระบบของ
อืม
การคนที่จะมาจากกันยังไม่เท่าไหร่
อืมแล้วตอนนี้เป็นยังไงบ้างคะดีขึ้น
ตอนนี้ก็ ระบบก็ยังขึ้น ๆ ลง ๆ อะครับ ยังไม่มีความชัวร์ ก็ยังพอได้อยู่
อ๋อ
มันเกี่ยวกับการแบบว่าเราก็ขาย มันก็ต้องทำใจในช่วงนี้เนาะ
อ๋อค่ะ
มันก็พอได้มั่งไม่ได้มั่ง
ค่ะจะถามว่าช่วงก่อนโควิดกับหลังโควิดอะค่ะ
ค่ะ
ร้านพี่ได้รับผลกระทบยังไงบ้างอะคะ
ค่ะ ในช่วงที่ ในช่วงระหว่างที่เกิดโควิด ใช่ไหมคะ ก็คือมันมีผลกระทบหมดเลย เพราะว่ามันมีมาตรการของรัฐบาลที่เขาควบคุมป้องกันไม่ให้คนออกมาซื้อขาย ใช่ไหมคะ แล้วก็ทางร้านเราเนี่ย ตลาดก็ปิด
ค่ะ
ค่ะ มันก็เลยเกิดผลกระทบ ก็คือรายได้เราก็ไม่ได้
ค่ะ
ใช่ แล้วก็มันเกิดค่าใช้จ่ายที่เราต้องใช้จ่ายแต่ละวันอยู่แล้ว
ค่ะ
ค่ะ มันก็เลย มันก็คือส่งผลกระทบหมดเลย
ค่ะ
ค่ะ ประมาณนี้
แล้วอย่างนี้ช่วงที่ปิดนี่เราเสียค่าที่ไหมคะ
ทางตลาดเขาก็มี เขาก็ช่วยเหลือนะคะ ในช่วงที่หลังโควิดแรก
ค่ะ
ๆ อะค่ะ เขาก็ช่วยลดค่าที่ให้เรา เพราะว่าเขาก็เข้าใจพ่อค้าแม่ค้าแหละ
ค่ะ
ว่า มีผลกระทบทุก ทุก ทุกร้านเลย อะไรอย่างเงี้ย ทุกคน
ค่ะ
อะไรเงี้ย เขาก็เลยช่วยลดค่าที่ในช่วงประมาณ สอง เดือนแรก หลังหลังจากที่โควิดมันเริ่มซาอะค่ะอืม
อ๋อ ค่ะ
ประมาณนั้น
ก็คือเรามีรายจ่ายตลอดแต่ว่ารายรับเราน้อยลงใช่
ใช่ใช่ค่ะ รายรับเราก็น้อยลง
ค่ะ
แล้วก็คนก็กลัว มัน
ใช่
ใช่ คนก็กลัว คนก็ไม่กล้ามา ไม่กล้ามาเดินอะไรอย่างเงี้ยใช่ค่ะ
มาเดินค่ะ
ตลาดมันก็เลยต้อง ต้องหยุด
ค่ะ
ชะงักไปก่อนค่ะช่วงหนึ่ง
ใช่ แล้วเหมือนตอนนี้ตลาดกลางคืนวันศุกร์ก็ปิดแล้วใช่ไหมคะ
ค่ะ ใช่ก็คือผลกระทบที่ มันเป็นผลกระทบระยะยาว แต่พี่ก็ไม่รู้ว่าทางตลาด อันนี้จะเป็นในส่วนของ Mix Chatuchak ใช่ไหมคะแต่ว่าในส่วนของสวนจตุจักรเองอะ
ค่ะ
คือพี่ก็ทราบมาว่าเขาอะปิด ปกติเขาจะปิดยัน
ค่ะ
ยันเช้า เอ๊ย เขาจะเปิดยันเช้าของ
ค่ะ
ของอีกวัน ใช่ไหมคะแต่ตอนนี้ก็คือปิดแค่
ใช่
หกโมง แล้วร้าน
อ๋อ
ร้านค้าหรือว่าล็อกอะค่ะ
ค่ะ
ก็คือปล่อยให้เช่าเยอะมากตั้งแต่มีโควิด
ค่ะ
ก็คือ
ก็คือล็อกว่างเยอะเลย
ใช่ก็คือมัน มันเปลี่ยนจากหน้ามือเป็นหลังมือเลย แล้วก็ผลกระทบอีกอย่างหนึ่ง
ใช่
ก็คือจตุจักรอะมันเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่ส่วนมากก็คือต่างชาติเขามาเที่ยว
ใช่
ใช่ไหมคะ
ค่ะ
ก็คือตอนนี้ก็คือไม่มี
ไม่มีนักท่องเที่ยวเข้ามา
อ่า ใช่ สินค้าบางตัวอะค่ะ มันจะเป็นสินค้าที่สำหรับขายให้กับ
ชาวต่างชาติค่ะ
นักท่องเที่ยใช่ มีร้านบางร้านเขาบอกว่า เขาขายพวกกางเกงลาย ลายช้าง ลายอะไรอย่างเงี้ย ก็คือขายไม่ได้เลย
ใช่
ก็คือต้องปิดตัวไป
อืม
คือมันส่งผลกระทบแบบว่ากับ กับชีวิตมาก
ค่ะ
ใช่ค่ะ ประมาณนี้
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
วันนี้เป็นไงกันบ้างคะ
สนุกสนุกค่ะ
โหแต่ก็เหนื่อยอยู่นะ
อืม
เสียตังค์เยอะด้วย
ได้ของอยู่
ใช่
แต่ว่าวันนี้นะคะ เราก็ได้ผลสรุปอะไรมาบ้าง
ค่ะ ก็จาก การ สัมภาษณ์พ่อค้าแม่ค้าที่นี่นะคะ ก็ทำให้เราได้รู้ว่าที่เนี่ยค่ะ ได้รับผลกระทบยังไงบ้างจากสถานการณ์โควิดที่ผ่านมานะคะ ก็ ถือว่าตอนนี้สถานการณ์นี้ก็ยังคงอยู่ค่ะ ก็อาจจะมีคลี่คลายน้อยลงไปบ้าง แต่ว่าผลที่เราได้ก็คือ เราได้รู้ว่าพ่อค้าแม่ค้าเนี่ยมีรายได้น้อยลง แล้วส่วนพ่อค้าแม่ค้าที่เน้นการขายของไปที่กลุ่มผู้คนต่างชาวต่างชาติ
ต่าง
เนี่ย
ต้องปิดกิจการ
ก็ได้รับ รายได้น้อยลงไปอย่างเห็นได้ชัดเจนเลยค่ะพ่อค้าแม่ค้ารายอื่นก็มีรายได้ที่ลดน้อยลงอยู่แล้วนะคะ แล้ว ก็มีมาตรการที่ทำให้ลูกค้าเนี่ยลดน้อยลงไปอีกค่ะเพราะว่าปกติส่วนใหญ่ที่นี่จะมีลูกค้าชาวต่างชาติเยอะค่ะ
ค่ะ
แต่ว่าทางตลาดเนี่ยก็มี เขาเรียกว่าอะไรมาตรการแบบว่าช่วยพ่อค้าแม่ค้าในช่วงที่แบบว่า โควิดเนี่ยระบาดหนักแล้วต้องถึงกับแบบว่าต้อง
เช่น ลดค่าลดค่าเช่าที่
ลดค่าเช่าที่ใช่เพราะว่าตลาดเนี่ยปิดไปสองเดือนเลย
ใช่ค่ะ
เพราะว่าโควิดระบาดหนัก
ใช่ช่วงที่ปิดไปก็คือพ่อค้าแม่ค้าบอกว่ารายได้หายไปเยอะเลยไหนจะทั้งรายจ่ายทางที่บ้านรายจ่ายหลายๆอย่างค่ะก็ทำให้แย่กันไปเยอะเลย
คือเหมือนแบบว่ารายจ่ายมันเท่าเดิมแต่ว่ารายได้เนี่ยมันลดลง
น้อยลงเยอะมาก
แล้วก็สุดท้ายนี้นะคะ ก็อย่าลืมมาเที่ยว Mix Chatuchak กันด้วย แล้วก็อย่าลืมพก ยากันยุง
ใส่ ใส่หน้ากากอนามัยด้วยนะคะ
ยุงเยอะค่ะ
แล้วก็ใส่หน้ากากอนามัยด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ
ใช่ค่ะสวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย